วันลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญของไทยที่มีมาช้านาน โดยมีประวัติความเป็นมาที่เชื่อมโยงกับทั้งศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย วันลอยกระทงเป็นประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณ จัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง ของทุกปี ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า จะตรงกับวันที่ แปด พฤศจิกายน เชื่อว่าเป็นการบูชาพระแม่คงคา และขอขมาพระแม่คงคา เพื่อขจัดทุกโศกและขอพรให้มีชีวิตที่ดีขึ้น กระทงที่ลอยนั้นทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตองดอกไม้เทียนไข และธูปซึ่งแสดงถึงการขอขมาและขอโชคลาภ กระทงยังเปรียบเสมือนการปล่อยสิ่งไม่ดี ออกไปและส่งไปให้พระแม่คงคา เพื่อลดปัญหาความทุกข์และโชคร้ายจากชีวิต มีการจัดงานลอยกระทงในหลายพื้นที่ โดยจะมีการประกวดกระทงการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น การทำโคมลอยการแสดงดนตรีพื้นเมืองและการจัดงานบุญต่างๆ การลอยกระทงมักจะทำในแม่น้ำลำคลอง หรือสถานที่ที่มีน้ำไหล เพื่อให้กระทงลอยไปตามกระแสน้ำ การลอยกระทง ผู้คนจะลอยกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ โดยเชื่อว่าเป็นการขอขมาและขอโชคดี การปล่อยโคมลอย ในบางพื้นที่จะมีการปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตลอยไปพร้อมกับโคม การประกวดนางนพมาศเป็นกิจกรรมที่มักจัดขึ้นในหลายจังหวัด เพื่อเลือกสาวงามที่เหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของเทศกาล วันลอยกระทงไม่เพียงแต่เป็นการบูชาแม่น้ำ แต่ยังเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อธรรมชาติ และการใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งแวดล้อม เป็นการสืบทอดประเพณีที่สำคัญ และช่วยเสริมสร้างความรักในชุมชน และครอบครัว โดยการร่วมกิจกรรมและการเฉลิมฉลอง สิ่งที่ควรทำ การลอยกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตองดอกไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม สิ่งที่ไม่ควรทำ ควรหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ เช่น โฟมหรือพลาสติก ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม